หุ่น General Type Unit หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหุ่นฟ้านะครับ มีการเล่นแบบไหนเรามาดูกัน หุ่นฟ้าเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับ จะเป็นหุ่นที่ชนะหุ่นสีแดงหรือหุ่น raid และจะเป็นหุ่นที่แพ้ทางอย่างหุ่น support หรือหุ่นสีเหลือง โดยที่ stat ของหุ่นสีฟ้านั้นจะออกไปทางกลางๆ หรือจริงๆ ถ้าจะลงลึกไปมากกว่านั้นเนี่ย มันก็ยังแบ่งเป็นฟ้าสายยิง หรือฟ้าสายบู๊ หรือไม่ก็เป็นฟ้ากลางๆ ที่ทำได้ทั้งสองอย่าง อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปดูนะครับ แล้วแต่ตัว โดย mindset นะครับในการเล่นหุ่นสีฟ้า เนื่องด้วยหุ่นสีฟ้าเนี่ยครับ โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็นหุ่นที่ทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะทั้งการยิง หรือทั้งการต่อสู้ระยะประชิด เอาจริงหุ่นฟ้าเนี่ยเป็นหุ่นที่สำคัญมากในการเดินเกม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกหรือเกมรับ ซึ่งตัวหุ่นฟ้าเนี่ยจะคอยเป็นกำแพงสำคัญที่กั้นแนวหน้าแล้วแนวหลัง และคอยกันหุ่นสีเหลืองจากหุ่นแดง เพื่อที่จะเสริมเกมรุก เราอาจจะส่งหุ่นฟ้าไปกับหุ่นแดง เพื่อที่จะทำลายแนวหลังของฝั่งตรงข้าม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้แน่ใจก่อนนะครับว่าแนวหลังของเรายืนไหวแล้ว ไม่งั้นแล้วก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้นะครับ สรุปโดยรวมๆแล้วเนี่ยครับหุ่นฟ้าเนี่ยเป็นหุ่นที่เล่นค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะทั้งยิงหรือฟันก็ทำได้ดีในรูปแบบที่ใช้การได้ แต่ถ้าอยากจะเล่นให้ดีขึ้นอีกนิดนะครับคนที่เล่นหุ่นฟ้าเนี่ยอาจจะต้องดูรูปแบบทีม รู้ว่าจังหวะไหนควรบุก รู้ว่าจังหวะไหนควรกลับมากัน รู้ว่าตอนไหนควรช่วยเพื่อน และรู้ว่าใครต้องการความช่วยเหลือหากเพื่อนๆทำได้หมดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าชัยชนะของทีมแน่นอนครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงไลฟ์สดของผมด้วยนะครับและเพื่อนๆล่ะครับมีหุ่นฟ้าตัวไหนที่ชอบมั่งเม้นมาบอกหน่อยนะ